สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มา พบพ้อกันกับช่องโคกเห็ดไข่นะครับ KHK กำลัง เตรียมความพร้อมติดตั้งเวทีนะครับ วันนี้แสดงอยู่ที่ตลาดคลองถม ข้างเทศบาลอำเภอโนนสังนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูครับ กำลังเตรียมสถานที่ครับ ร้านค้า สถานที่กว้างขวางครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ติดตั้ง เวที ใกล้จะได้ 100% แล้วนะครับผม ระบบเสียง บักหอยคันชัยภูมิซาว ครับ นะครับ ตู้เบส ข้างละ24ตู้นะครับ ชุดนี้เป็น วอเทค อเมเจอร์นะครับผม นี่ครับ ทีมงานกำลังติดตั้งเวทีครับผม
เฮ้ยจำเรียกให้ตั้งหลังแม่เท่านั้นน่ะ
นี่ครับทีมคอนวอยครับ เป็นยังไงครับ ใกล้จะเสร็จไหมครับใกล้จะเสร็จยังครับ
มือยังแล้วครับ คอนวอยเป็นไข่ไปแล้วครับ
เป็นไข่ ตำยาตำยา
ที่ตำยาจังได้เล่นหาน้ำข้าวอ่ะ
มันเป็นไข่ขี้ข้านแน่ๆเนาะ เป็นไข่ขี้ข้านโอ้นี่ครับสร้างไฟครับจัดลังครับ จัดลังไลติ้ง ช่างไฟครับ
ตายแล้วใส่เนื้อกินน้ำข้าวเล่นใส่
จัดลังครับใกล้จะเสร็จยังครับใกล้จะ 100% ไหมครับ
80
ครับผม นี่ครับจัดลังครับ หัวหน้าช่างไฟนะครับผม นี่ครับ กำลังเตรียมความพร้อมครับ มาเบิ่งกันเยอะๆเลยครับมื้อแลงครับ มาให้กำลังใจทีมงาน นั่นครับนี่ครับ กำลังติดตั้งไฟ ติดตั้งไฟ ฉาก ใกล้จะ 100% แล้วนะครับผม อันนี้เป็นรถไว้นะครับ เป็นรถระบบไฮดรอลิกนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ความเคลื่อนไหว ขอบคุณที่ติดตาม และกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามและกดครับ Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ